เรื่องแรกที่จะคุยกับท่านเอาให้มันต่อเชื่อมอารมณ์ไม่ขาดตอนหน่อยครับ เป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องของการขับไล่ คุณประยุทธ์การเดินขบวนเมื่อวันที่5นะครับ เมื่อวานเนี้ย ก็ชุมนุมใหญ่ที่อโศกคนยังหนานแน่น ประยุทธ์ก็สะบักสะบอมจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเป็นที่แน่ชัดครับว่าคะแนนที่ประยุทธ์ได้นั้นเกิดจากการเอากล้วยไปแลก ส่วนจะแลกกันรายละเอียดยังไงอันนี้เขา เข้าใจ หาข้อมูลยากแล้วแต่ไอ้มีเงินส่งเข้าไปนี่แน่นอนแล้วนะครับแน่นอนแล้วแล้วก็ จะมีผลในการปรับครม.แล้วก็จะเกิดการยุบสภายังไง ผมคิดว่าไม่นาน แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะคุยกับท่านว่า ระบบรัฐสภาของไทยเนี่ยมันพิการไปแล้ว วิกฤต ของโรคระบาดเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียว และปัญหาการแก้ปัญหาของรัฐแต่ละรัฐเนี่ยหลายรัฐ ในโลกนี้เนี่ย บางรัฐนี่อ่อนแอ นะครับ การบริหารจัดการอ่อนแอก็เกิดปัญหาคนไม่พอใจก็เดินขบวนผมเคยเอาเรื่องตูนิเซียมาแก้มาให้ท่านดูว่าตูนิเซียก็มีประชาชนเดินขบวนขับไล่ฝ่ายบริหารและประธานาธิบดีของตูนิเซียลงมาปลดนายกรัฐมนตรี ใน ผมก็มาเปรียบว่าระบบการเมืองที่มีกษัตริย์ต่อมีกษัตริย์เหมือนเราเนี่ย ตูนิเซียนี่ไม่มีกษัตริย์ อเมริกาไม่มีกษัตริย์มีวิกฤตเขาก็จะใช้วิธีโหวตผมคุยกับท่านไปแล้วว่าผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนี่กำลังใจหายใจคว่ำวันที่14เนี่ยครับเขาโหวตแล้ว ว่าจะได้เป็นผู้ว่าการรัฐต่อหรือเปล่าเพราะว่ามีประชาชนไม่พอใจแต่เขามีกฎหมายหาทางออกให้แล้ว แต่ ของญี่ปุ่น ยังไม่ได้พูดถึงครับมีข่าวเรื่อง ญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรี ญี่ปุ่นลาออกครับ นายกรัฐมนตรี โยชิฮิดะ นะครับโยชิฮิดะซูกะ ได้ลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วและจะมีผล ปลายเดือนนี้ครับ ถ้าท่านดูข่าวของ โยชิฮิดะซูกะครับ หนังสือพิมพ์LA Times อเมริกาเขาสนใจนะครับเรื่องนี้ หนังสือพิมพ์ LA Times เขาก็ลงข่าวเมื่อ2 วันนี้นะครับ ว่าโยชิฮิดะลาออก แล้วก็ มีการที่ปรากฏว่าพอประกาศลาออกเท่านั้นแหละครับ หุ้นขึ้น เกือบ500 จุดครับ หุ้นที่ ญี่ปุ่นหุ้นตลาดหุ้นขึ้นเลย แสดงว่าญี่ปุ่นเขาก็มีวิกฤต และพอดูรายละเอียดวิกฤตของสุกะแล้วนี่นะครับ ปรากฏว่า ปัญหาใหญ่คือคุม โรคระบาดไม่มีประสิทธิภาพ ขอโทษนะ ผมอ่านดูรายละเอียด ของ นายกรัฐมนตรีสุกะแล้วนี่ กับตัวเลข ความเจ็บป่วยการตายของคนญี่ปุ่นนี่ น้อยกว่าไทยเยอะเลยครับ น้อยกว่าไทยเยอะ เขายังลาออกฮะและยุทธมึงเป็นอะไรไม่ลา อ้าวเห็นไหมฮะ ญี่ปุ่นมีกษัตริย์เหมือนกัน เราก็มีกษัตริย์ ญี่ปุ่นก็ได้ชื่อว่ารูปแบบการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนกันแต่กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองไม่ยุ่งการเมืองเลย พอเปรียบกันแล้วอ้าวแล้วไทยอ่ะ แสดงว่ายุ่งแน่ๆ <laughs> ไอ้ยุทธมันถึงเป็นอย่างนี้หมดสภาพแล้วเนี่ย ขนาดถึงขนาดต้องแจกกล้วยแล้วเพื่อจะแลกคะแนนนี่ยังไม่ออกประชาชนก็ประท้วงกันจะมาพอปีแล้วนะ ของญี่ปุ่นนี่ไม่ได้หนักหนาเลยครับคุณสุกะนี่เข้ามาแทนคุณชินโซอาเบะ เข้ามาแทนได้ปีหนึ่งเพราะคุณชินโซนั่นลาออกเนื่องจากอาการป่วยสุขภาพไม่แข็งแรง ก็ให้คุณ สุกะนี่เข้ามาแทนก็มาแทนได้ประมาณ ปีหนึ่งครับ เจอปัญหาอีก ปรากฏว่า ลาออกครับ แล้วลาออกนี่ ก็ จะ ข่าวนะ ข่าวว่าจะให้ รัฐมนตรี ที่ ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง น่าจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ เขาเรียกรัฐมนตรีวัคซีน <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเรียก vaccine minister ได้ไงคงจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเหมือนคล้ายๆคุณอนุทินเนี่ย เขาก็จะกะว่าจะให้คนนี้เข้ามาแทน อันนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า เป็นกลไกประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่ระบบรัฐสภาสามารถที่จะแก้วิกฤตของประเทศได้ ขณะนี้ยังแก้ไม่ได้ดังใจเขาก็ลาออกก็เอารัฐมนตรีที่คิดว่าไหวเนี่ย ขึ้นมาเป็นนายก ชื่อคุณทาโร่โกโนะ นะครับแต่ว่ายังไม่แน่นอนมีข่าวอย่างนั้น มาดูนี่นะครับ ข่าวจาก South China Morning Post ลงข่าว ก็เป็นข่าวเดียวกับที่ Los Angeles Times ที่ผมให้ท่านดูนั่นแหละ ก็เป็นข่าวเดียวกัน แต่เพียงแต่รายละเอียดที่ผมจะบอกกับท่านนี้ ปรากฏว่าผมอยากจะเอารายละเอียดนี้มาให้ท่านดูนิดหนึ่งไม่เอายาวละครับ ว่าเขาบอกว่า จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัส นะครับ ของญี่ปุ่นที่พุ่งสูงเนี่ยอย่าลืมนะฮะ ญี่ปุ่นนี่คือมีประมาณ300ล้านนะคนนะฮะ ของเรานี่67นะฮะ ท่านเวลาท่านตามข้อมูลแล้วจะได้ท่านรู้ ปรากฏว่า พุ่งสูงเป็นประวัติการคือ ป่วยวันละ 20,000 ครับ ของไทยนี่ 20,000 กว่า ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหา ของเรานี่เป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาก่อนกรกฎาก็ป่วยหนักแล้วครับล้มตายกันหนักๆนี่นะครับ เขาบอกโรงพยาบาลปฏิเสธคนไข้อัตราฉีดวัคซีนยังไม่เพียงพอโดยมีประชากรฉีดครบโดสไปแล้ว 47% ครบโดสคือ2โดส 47% จาก300ล้านนะ และยอดเสียชีวิตสะสม พุ่งทะลุ 16,000 รายแล้ว ทำให้คะแนนนิยมของสุกะนี่ตกลง แค่คะแนนตกลงนี่พรรคการเมืองเขาต้องจัดการแล้วเห็นไหมฮะระบบพรรคการเมืองเข้มแข็ง ปรากฏของเรานี่ ตอนนี้ตายทะลุหมื่นขึ้นไปเยอะแล้วแต่ว่าจาก70ล้านนะ67ล้านของเขา300ล้านนะ ถ้าเราดูอย่างนี้เราจะเห็นชัดเจนว่ากลไกของระบบประชาธิปไตยของญี่ปุ่นนั้นกำลังทำงานเต็มที่ ท่านต้องตั้งคำถามนะครับ ว่า ทำไมญี่ปุ่นมีกษัตริย์เหมือนกัน เราก็มีกษัตริย์เหมือนกัน ใช้ระบบปกครองแบบอังกฤษ นะครับ แล้วทำไม ระบบ ประชาธิปไตยที่เขามีกษัตริย์เนี่ย เขาจึงทำฟังก์ชันหรือกลไกของเขาเนี่ยยังมีประสิทธิภาพทำได้ เรารู้มานานแล้วนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นจักรพรรดิเขาไม่ยุ่งกับการเมืองเลย นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะได้เอามาศึกษาในกรณีนี้ อีกประเด็นหนึ่ง ประสิทธิภาพไม่ดีเอากษัตริย์จักรพรรดิ ญี่ปุ่นลงมาคุมการเมืองเลยดีไหม ในเมื่อเราเชื่อว่ากษัตริย์นั้นมีความสามารถสูงสุด เหนือมนุษย์ เก่งกาจสามารถทุกอย่างมีคุณธรรมสูงสุดก็เห็นเชียร์กันจังเลยในประเทศไทย ถ้าประเทศไทยเชียร์กันเช่นนั้นผมว่ากษัตริย์ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่เบาครับ ก็คงจะดีเหมือนกันนั่นแหละ แล้วรู้ไหมครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เยอะนะครับ ที่ยังนิยมกษัตริย์ ทำไมระบบกษัตริย์ จึงไม่กลับมาปกครองญี่ปุ่นแบบมีพระราชอำนาจเต็มๆเหมือนประเทศไทย วันนี้ คนญี่ปุ่นส่วนหนึ่งก็ไม่เอากษัตริย์ แต่เขาไม่พูดไม่จา เมื่อระบบมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เดินหน้าไป แต่คนญี่ปุ่นอีกส่วนหนึ่งถึงวันเกิดกษัตริย์เนี่ยนะโอ้โห ไปโบกธงเต็มเลย ความคิดอนุรักษ์เรื่องกษัตริย์ ของญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยกว่าไทยนะครับ แต่ทำไมระบบกษัตริย์ไม่กลับมาปกครองประเทศญี่ปุ่น ทำไมปล่อยให้พรรคการเมืองเขาปกครอง ส่วนท่านจะเสื้อเหลืองอาจจะไม่ชอบนะสลิมอาจจะไม่ชอบ นะฮะแต่ ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบแต่ว่ากลไกสภานี่เขาเปลี่ยนนายกง่ายไม่ต้องตีกันหัวล้านข้างแตกแบบประเทศไทยนะไม่ต้องด่าทอกัน เป็นวิกฤตที่ซ้ำวิกฤตโควิดเข้ามาอีก เห็นไหมฮะ ดังนั้นวันนี้เรื่องของญี่ปุ่นเป็นบทเรียนที่ใกล้กัน กับประเทศไทย ระยะทางก็ไม่ไกลกันครับนั่งเครื่องบินก็ 5-6 ชั่วโมง สองมงเผ่าพันธุ์ก็ใกล้เคียงกันระบบเจ้าเหมือนกัน นะฮะ ทำไมของเขา เดินหน้าได้สบายๆในการบริหารเพื่อเปลี่ยนประสิทธิภาพ ว่ากันจริงๆแล้วระบบจักรพรรดิญี่ปุ่นนั้น คนญี่ปุ่นส่วนหนึ่งนี่ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพียงแต่เขาไม่ค่อยได้พูดดังนั้นภาพลักษณ์ของ กษัตริย์ญี่ปุ่นนี่แม่ รู้สึกเป็นกษัตริย์ที่น่ารักมาก ไม่ อยู่ใกล้ชิดประชาชนเหลือเกิน ผมก็เคยบอกท่านแล้วนะครับว่า ญี่ปุ่นถ้าญี่ปุ่นชนะสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ผมว่าจักรพรรดิก็คงไม่เป็นอย่างเงี้ย เป็นเสืออภิมหาพยัคฆ์เลยก็แล้วกัน นี่พอเจอแพ้สงครามเข้าไป แล้วก็เมื่อแพ้สงครามกษัตริย์ก็ต้องไปครับแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเขาให้ไว้ แต่เขามาร่างรัฐธรรมนูญ ให้กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองเลยห้ามยุ่งเลย แล้วการเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ฟื้นตัวขึ้นทันที หลังสงครามโลกครั้งที่2เห็นไหมครับ เอานะเรื่องนี้ เป็นบทเรียนให้เราศึกษากันแล้วผมจะเก็บรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปมาเล่าให้ท่านฟังต่อแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดวันนี้เราก็เห็นความ เป็นนกลไก นะครับของญี่ปุ่นที่เขาทำหน้าที่ ได้ดีโดยระบบรัฐสภาของเขา นะครับ เรามาคุยกันเรื่องจีนต่ออย่าลืมนะครับกดไลค์ซะก่อนครับ ก่อนที่จะ ดูต่อไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลืม นะครับ